สำหรับความคืบหน้านะคะกรณีมีเหตุยิงกันบนรถบัสค่ะ ภูเก็ตพัทลุงนะคะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะคะตอนนี้ค่ะเวลาล่วงเลยมาเกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะหรือว่าสามเกือบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะในส่วนของ คนก่อเหตุนะคะตอนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ทราบแล้วนะคะบอกว่า ตอนนี้นะคะทางญาติของ ผู้ก่อเหตุค่ะซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่นะคะก็มาเกลี้ยกล่อมนะคะในส่วนของผู้ก่อเหตุที่สงสัยว่ายังจะอยู่บนรถนะคะ ตอนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีการส่งสัญญาณอะไรมาจากภายในรถค่ะแล้วก็ในส่วนของญาตินะคะบอกว่าคนก่อเหตุนะคะชื่อเล่นชื่อสันค่ะ เป็นอดีตทหารเกณฑ์นะคะอายุยี่สิบสี่ปี อายุยี่สิบสี่ปีค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของจิตเวชกินยาไม่ต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางผู้ว่าราชการจังหวัดทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตทางรองผู้บัญชาการภาคแปดนะคะก็ลงมาในพื้นที่ทั้งหมดแล้วค่ะลงมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะ
มันจะมีตำรวจ